ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EROSchanel กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่กับรายการเดิมนะครับผม100วันกับ7บาปนะครับผมวันนี้เป็นวันที่4แล้วนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆนะครับผมถึงไหนกันแล้วนะครับผมตอนนี้ผม ก็เล่นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เห็นว่าจะ stream ด้วยนะครับมือใหม่ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เนาะนะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันเป็นไปได้จริงๆอ่ะผมอยากจะ stream แบบทุกวันนะครับเพื่อนๆมือใหม่จะได้แบบพูดคุยสอบถามกันได้เนาะนะครับมาอัปเดตกันนิดนึงนะครับผมวันนี้นะครับผม ตอนนี้ผมเล่นเนื้อเรื่องอยู่ที่ตอนที่73แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับผมคนไหนเล่นถึงตรงนี้แล้วนะครับ ผมมันต้องบังคับนะครับจะให้เรานะครับเข้ากิวเนาะนะครับหลักการสำคัญนะครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำก็คือ ให้เรานะครับสุ่มเข้ากิวแบบมั่วๆนะครับโดยที่เขาไม่มี เขาเรียกอะไรนะกฎอะไรนะครับผมให้เรานะครับสุ่มเข้าไปเลยนะครับเพื่อให้เนื้อเรื่องนะครับมันเดินไปก่อนเนาะนะครับแล้วทีนี้เราค่อยออกจากกิวนั้นนะครับแล้วก็ไปหากิวที่เช็คอินแล้วได้เพชรนะครับผมประมาณนี้นะครับผมก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรานะครับมาสุ่มกันเหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะครับเช็คชื่อเรียบร้อยนะครับผมไปเลยครับ ก็เพื่อนๆสุ่มตู้นี้ตามผมนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างเนาะเกลือหรือเปล่าหรือว่า แบบดวงดีนะครับผม โอ้โหไม่แปลงร่างจังหวะนี้ ยังไงเอ่ย โอเคยังรับได้นะครับผม แต่โอกาสที่จะได้ก็น่าจะน้อยนะครับสคริปต์แดงจริงนะครับ เหมือนคนในกลุ่มนะครับผมในกลุ่มพูดคุย7บาปเนาะนะครับ เขา เรียกอะไรนะ เหมือนกับมีปัญหากับตู้นี้นะครับเขาแบบไม่รู้กันนะครับว่ามันต้องล็อกอิน14วันนะครับแล้วค่อยไปเปิดเพิ่มอีก180เพชรเนาะนะครับมันจะได้ครบการันตีนะครับผม600เพชรเนาะนะครับ อันเนี้ยถ้าใครไม่รีบก็ทำเหมือนผมเนี่ยนะครับรออีกประมาณ10กว่าวันนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับ มันก็จะครบนะครับผม14วันแล้วก็ไปเปิดเพิ่มอีก180เพชรนะครับนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องการใส่นะครับอาวุธนะครับผมให้กับตัวละครนั้นๆนะครับผมอันนี้ผมก็เคยพูดไปแล้วแหละนะครับในคลิปของมือใหม่7บาปเนาะนะครับผมนะครับ ไปที่อัศวินครับนะครับผมเพื่อนๆนะครับผมแน่นอนครับถ้าเล่นกับผมถึงตอนเนี้ยก็น่าจะมีดัตตัวนี้แล้วนะครับผมผมยกตัวอย่างดัตตัวนี้แล้วกันนะครับผม ซึ่งการใส่อุปกรณ์นะครับผมมันจะแยกนะครับผมเป็น 1-2 ส่วนนะครับผมอันนี้ไม่รวมส่วนที่มัน เขาเรียกอะไรนะ ต้องนะครับผมจัดตามนะครับพวกเอกลักษณ์นะครับเพื่อนๆส่วนแรกนะครับผมนั่นก็คือตัว damage นะครับส่วนที่2นะครับนั่นก็คือตัวแท้งนะครับผมมันก็ทุกเกมนะครับมันจะมีเหมือนกันนะครับก็คือตัว damage แล้วก็ตัวแท้งนะครับเพื่อนๆอย่างที่ผมนะครับยกตัวอย่างก็คือเมลิโอดัสตัวนี้นะครับผมถามว่าเป็นตัว damage ยังไงนะครับแล้วผมจะใส่ อาวุธยังไงครับพี่นะครับผมแล้วก็ผมจะหาอุปกรณ์ยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันนะครับไปดู skill ของเขาก่อนเลยนะครับผมอันดับแรกเนาะนะครับ เพื่อนๆลองอ่านดูนะครับผมเนี่ยครับคือทั้ง2 skill นะครับมันจะพูดถึงการโจมตีทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น skill ที่1นะครับหรือว่า skill ที่2นะครับผมเขาจะพูดถึงการโจมตีทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็ skill ulti นะครับอันนี้ก็เป็นโจมตีเหมือนกันนะครับแล้วก็ส่วนที่2ก็คือมาดูเอกลักษณ์นะครับเอกลักษณ์เนี่ยมันจะเอาไปเสริมทางด้านของ skill ที่1และ skill ที่2รวมไปถึง ulti นะครับมันจะเสริมกันทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้จัดถูกนะครับว่าเฮ้ยตัวนี้นะครับผมควรใส่เซตอะไรดีนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จริงๆนะครับว่ามันต้องใช้อาวุธของอะไรกันแน่นะครับผมคือเราไม่รู้นะครับว่ามันจะเป็นตัวแท้งหรือตัว damage นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับตรงนี้นะครับ กดไปเลยครับปึ้งเห็นไหมคือเขาจะมีแนะนำนะครับว่าตัวละครนี้นะครับอันดับที่1นะครับเขาแนะนำเป็นเซตอะไรนะครับและอันดับที่2นะครับเขาแนะนำเป็นเซตอะไรนะครับผมประมาณนี้นะครับผม แล้วก็วิธีการใส่นะครับไปที่อุปกรณ์ครับผมวิธีการใส่นะครับผม มันจะแบ่งกันนะครับเหมือนเกมทั่วไปเลยนะครับก็คือมีเซต2นะครับแล้วก็เซต4นะครับผมถามว่าเซต2คืออะไรเซต4คืออะไรนะครับเซต4ก็คืออุปกรณ์นั้นๆนะครับที่เราใส่ก็คือต้องใส่ทั้งหมด4ชิ้นนะครับอย่างที่ผมใส่นะครับนี่เห็นไหมมีโจมตีนะครับผมแล้วก็โจมตีโจมตีโจมตีนะครับแล้วก็เซต2คืออะไรนะครับเหมือนเดิมเลยครับก็มีป้องกันตรงนี้นะครับผมตรงนี้ตรงนี้นะครับเซต2ก็คืออุปกรณ์แค่2ชิ้นนะครับและนะครับมันจะเพิ่ม buff ตรงนี้ขึ้นมานะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับผมก็คือโจมตีเพิ่มอีก 20% แล้วก็ damage cri เพิ่มอีก 20% นะครับผมประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวไหนนะครับที่ควรที่จะใส่เซตเลือดป้องกันนะครับผม นั่นก็คือตัวที่เป็น support หรือตัวแท้งนะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างก็คือตัวนี้นะครับที่ผมเปิดได้นะครับจากคลิปที่แล้วเนาะนะครับผมถามว่าเอ้าตัวนี้ผมจะรู้ได้ยังไงว่า มันต้องใส่เซตโจมตีหรือว่าเซตป้องกันนะครับหรือว่าเซตเลือดหรือว่าเป็นตัว tank หรือเป็นตัว support นะครับดูง่ายๆเลยครับเพื่อนๆ skill ของเขานะครับ ถ้าเป็นตัว support หรือว่าเป็นตัวแท้งนะครับ skill ของเขา1ใน2 skill เนี้ยนะครับมันจะมี skill โจมตี 1 อัน หรือว่าเป็น skill ป้องกัน 1 อัน และก็เป็น skill debuff ตรงนี้นะครับผม ก็คืออย่างเช่นอันนี้นะครับถอน effect debuff นะครับแน่นอนครับเป็นตัว support แน่นอนครับถ้าเกิดว่าเขาพูดถึงการถอนต่างๆนะครับ effect debuff ถอนนั่นถอนนี้ถอนนู่นนะครับ มันเป็นตัว support แน่นอนครับในทีมนะครับผมแล้วก็ลด damage ที่ได้รับจากศัตรูอีก 20% คือทุกตัวนะครับผมทุกตัวละครเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นตัว support นะครับมันก็จะมี 1 ก็คือเป็นการลบล้างนะครับหรือว่าถอนต่างๆนะครับผมให้กับเพื่อนๆในทีมนะครับหรือว่าเพิ่มนะครับผมพลังโจมตีพลังป้องกันพลัง cri หรือว่าเลือดอะไรต่างๆนานานะครับที่เป็น stat พื้นฐานนะครับให้กับพวกพ้องนะครับผมอันเนี้ยมันจะเป็นตัว support ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็เซตเหมือนกันครับก็มาดูตรงนี้นะครับผม นี่เห็นไหมอันดับ1นะครับเขาแนะนำเป็นเซตเลือดแล้วก็ป้องกันนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้ผมลืมให้ดูนะครับผมการใส่เซตนะครับ ยกตัวอย่างตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยครับกดขึ้นมา1อันนะครับเห็นไหมเขาจะมีบอกเลยครับว่า อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับเขาจะเป็นเซต2หรือเซต4นะครับผมก็เนี่ยครับเห็นไหมเซต4นะครับพลังชีวิต 20% นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเซต2นะครับอย่างเช่นดัตนะครับเห็นไหมเขาจะบอกนะครับเซต2นะครับ damage cri นะครับก็คือ 20% เช่นกันนะครับผมเซต4นะครับใส่ยังไงนะครับเซต2ใส่ยังไงนะครับวิธีการใส่ครับมาดูช่องที่1นะครับผม ช่องที่1นะครับเขาก็จะให้เราใส่แบบ แล้วแต่เราอะนะครับผมแต่วิธีการใส่นะครับผมจะแนะนำนะครับเซต4จะใส่ช่องที่1 3 4 6นะครับช่องที่2กับช่องที่5นะครับให้เราใส่เป็นเซต2เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าเรานะครับจะได้เปลี่ยนนะครับอุปกรณ์ได้ง่ายนะครับในอนาคตเนาะนะครับถ้าเกิดว่า อย่างเช่น ID หลักของผมนะครับเราจะเอาไปตีสัตว์อสูรนะครับหรือว่าไปตีบอสกิลหรือว่าไปตีกิลนะครับผมเราจะเปลี่ยนตัวเซต2เนี่ยออกไปก่อนนะครับจากเป็นเลือดป้องกันนะครับเราก็จะใส่เป็นทางฝั่งของ เลือดแล้วก็ป้องกันคลีนะครับหรือว่าเลือดแล้วก็ป้องกันต้านทานคลีอะไรต่างๆนานานะครับผมอันเนี้ยมันจะได้ง่ายนะครับเดี๋ยวผมมาอธิบายตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมขอปิดกล้องก่อนนะนะครับผมจะได้ดูง่ายๆนะครับผม อันแรกนะครับผมจะเป็น ตัวโจมตีนะครับผมหรือว่าอุปกรณ์โจมตีนั่นเองที่เป็นเซต4นะครับผมแล้วก็อันที่ 2 เป็นอุปกรณ์ของป้องกันนะครับที่เป็นเซต2เห็นไหมเขาก็มีบอกเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับผมและอย่างที่3นะครับเป็นพลังชีวิตหรือว่าเลือดของเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็อันที่4นะครับเป็นอัตราคลินะครับผมอันเนี้ยส่วนมากเขาจะไม่ใช้กันนะครับเพื่อนๆส่วนมากก็จะย่อยทิ้งนะครับผมแล้วก็อันที่5นะครับจะเป็นต้านทานคลินะครับผมอันเนี้ยอนาคตนะครับค่อยได้ใช้เนาะนะครับผมอันที่6นะครับผมส่วนมากจะเป็นตัวเฉพาะนะครับที่จะได้ใช้นะครับแต่หลักๆคือก็ย่อยทิ้งนั่นแหละนะครับก็เก็บเป็นบางเซตบางส่วนนะครับผมถึงจะได้ใช้เนาะเพราะว่าส่วนมากมันไม่ได้ใช้กันนะครับผมและอันที่6นะครับผมตัวนี้นะครับหลักๆเลยนะครับผมเป็นเซต2เนาะเป็น damage cri นะครับผม 20% เนาะอันเนี้ยคนใช้กันเยอะนะครับผมสำหรับเซตที่อุปกรณ์ที่ตัวละครที่ใช้สำหรับโจมตีนะครับผมและอันที่7นะครับผมอันเนี้ยเป็นทางฝั่งของป้องกันคริอันนี้ก็เอาไว้ใช้ในอนาคตได้นะครับเพราะว่าเราอาจจะใช้ใน บอสกิลหรือว่าไปการตีกิลนะครับผมอันนี้ก็อาจจะได้ใช้ในอนาคตเห็นไหมมันจะเป็นเซต2นะครับผมเราจะได้เปลี่ยนได้ง่ายเนาะนะครับแล้วก็ อัตราดูดเลือดนะครับสุดท้ายเนาะอันนี้ก็ไม่ได้ใช้ก็ย่อยทิ้งเหมือนกันนะครับผมนะครับผมทีนี้นะครับผมจะมาอธิบายว่าทำไมนะครับถึงจะ ต้องใส่เซต2ในช่องที่2กับช่องที่5นะครับผมอันเนี้ยนะครับผมเห็นไหมนะครับถ้าเกิดว่าเรานะครับผมจะเปลี่ยนไอตัวคลิเนี่ยออกนะครับผมไอที่เป็น damage cri เนาะอ่ะไปดัดดีกว่าอ่ะอย่างนี้นะครับผม ส่วนมากนะครับผมที่เราจะใส่นะครับเราอาจจะใส่เป็นตัวนี้ก็ได้ครับผมที่มันเป็นต้านทานคลินะครับเห็นไหมมันเป็นเซต2นะครับมันเปลี่ยนง่ายกว่าเนาะนะครับหรือเพื่อนๆจะใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ2ตรงนี้ก็ได้เนาะนะครับแต่หลักๆนะครับไอที่เราใส่เซต4นะครับในช่องที่1 3 4 6นะครับผมอันเนี้ยมันจะเป็นออฟหลักนะครับก็คือพลังหลักก็คือเป็นพลังโจมตีกับเลือดเนาะนะครับส่วนป้องกันอ่ะส่วนมากเขาก็ สนใจแหละนะครับแต่เอาเลือดกับโจมตีไว้เป็นหลักดีกว่าเนาะเขาก็เลยใส่ช่องที่2กับช่องที่5นะครับผมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นพวกอีเวนต์ต่างๆเนาะนะครับมันก็จะได้ไอ้ตัวนี้มานะครับผม ไอ้ตัวนี้นะครับผมที่มันเป็นอุปกรณ์นี้นะครับมันจะมีทั้งหมดเลยนะครับผมที่เราต้องการแบบที่เราจะเลือกได้นะครับผมถามว่าใช้อะไรคุ้มนะครับ ผมแนะนำเลยว่าใช้ตัวที่มันไม่สามารถฟาร์มหาได้นะครับนั่นก็คือ damage cri ตัวนี้นะครับอันเนี้ยหาไม่ได้เลยครับเพื่อนๆนอกจากมาเอาจากอันนี้นะครับเห็นไหมนี่นะครับมันจะมีอยู่นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูวิธีฟาร์มนะครับว่า ถ้าเกิดว่าผมอยากใส่นะครับอุปกรณ์ให้กับทุกตัวใน ID นะครับผมอ่ะไปที่ต่อสู้ครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับคำว่าอุปกรณ์ครับ อันนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นเนื้อเรื่องไประดับไกลแล้วนะครับมันก็จะปลดเรื่อยๆเห็นไหมตอนนี้ผมเหลือแค่อีกอันนึงนะครับที่ต้องการปลดเนาะ อันนี้นะครับจะนับเหมือนกันเลยนะครับกับช่องที่เราใส่เนาะนั่นก็คือช่องที่1 2 3 4 5 6นะครับแล้วเราก็มาเลือกตรงนี้นะครับสมมุติว่าผมอยากจะ เอาเลือดนะครับผมตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะไปใส่ช่องที่1ผมก็กดช่องที่1ตรงนี้ปุ๊บนะครับผมแล้วทีนี้เกมนะครับมันจะนำทางมาให้เราเลยนะครับเห็นไหมมันก็จะพามาตรงนี้นะครับแล้วก็ฟาร์มเอาเลยนะครับผมตรงนี้เนาะนะครับมันก็จะมีบอกนะครับว่าเฮ้ยในกล่องนี้นะครับมัน drop อะไรบ้างเนาะนะครับก็จะเป็นพวกอาหารบ้างนะครับหรือว่า ในกล่องนี้นะครับเห็นไหมมันจะเป็น เนี่ยครับเศษเลือดนะครับที่ใส่ช่องที่1นะครับผมแล้วก็จะมีระดับสูงกว่านะครับเลเวล3เนาะเห็นไหมมันจะเป็นตัวนี้นะครับอัตราอยู่ที่ 3% นะครับเห็นไหมมันก็จะได้อันนี้นะครับแล้วก็วัตถุดิบต่างๆนะครับในการอัพนะครับผมมันมีอะไรบ้างนะครับผมพามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมอยากจะอัพตัวนี้นะครับไปที่เสริมพลังครับแล้วก็ไปที่ตรงนี้ครับ แล้วก็ไปที่คำว่าปลุกพลังตรงนี้นะครับเห็นไหมเขาก็จะมีบอกนะครับว่ามันต้องใช้หินอันนี้นะครับหินเสริมพลังนะครับเท่าไหร่เนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นหินปลุกพลังนะครับเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีทองอีกนะครับผมอันนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมจะอัพเป็นเลเวล5อัพ5ดาวเลยเลเวล5นะครับมันจะใช้นะครับหินเสริมพลังตรงนี้นะครับผม710อันนะครับแล้วก็เป็นหินปลุกพลังนะครับ อีก15อันนะครับกับทองอีก2,900,000 กว่าๆนะครับผมตรงนี้นะครับถามว่าหาจากไหนนะครับ หลักๆก็คือกดตรงนี้นะครับแล้วก็ช่องทางลับครับปึ๊บนะครับผม นี่ครับมันจะบอกหมดเลยครับว่าหาได้จากไหนบ้างนะครับก็จะมี dungeon โซกาเลสนะครับผมแล้วก็ร้านค้าเหรียญแล้วก็ร้านประลองร้านค้าคนกลางนะครับผมแล้วก็แยกชิ้นส่วนนะครับอันนี้เช่นกันครับกดที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ช่องทางลับนะครับผมแล้วก็เห็นไหมสุ่มอุปกรณ์นะครับโซกาเลสแล้วก็ ร้านค้าแต้มสะสมฮอกพาร์ทนะครับผมแล้วก็ร้านประลองกลุ่มอัศวินคนกลางแลกเปลี่ยนกับคิงนะครับแล้วก็ด่านต่างๆเนาะมันก็จะ drop เห็นไหมมีเยอะมากนะครับผมตรงนี้เนาะนะครับผมแล้วก็แยกชิ้นส่วนคืออะไรนะครับผมผมพามาดูนะครับผม ไปที่เดนนี่ครับตัวตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับผมกดที่ตรงนี้ครับปึ๊บนะครับผมแล้วก็ ลงทะเบียนทั้งหมดครับ เลือกเลยครับเราจะไม่ใช้เริ่มจะไม่ใช้แล้วนะครับระดับ C U C R แล้วก็ S R เราจะไม่ใช้แล้วแล้วก็เลือกอันนี้ให้มันหมดนะครับแล้วก็ไปที่ไม่จำกัดเนาะนะครับ แล้วก็กดใช้งานปุ๊บเห็นไหมเขาก็จะเลือกให้เราอัตโนมัติเลยนะครับแล้วก็แยกชิ้นส่วนครับ ก่อนอื่นนะครับเห็นไหมมันก็จะมีบอกนะครับว่าถ้าเกิดว่าผมแยกเนี่ยผมจะได้อะไรไปบ้างนะครับนั่นก็คือหินซึมพลังนะครับหินปลุกพลังก็จะมีบอกตรงนี้ด้วยนะครับผมแยกชิ้นส่วนไปเลยครับ ตกลงครับ มันก็จะแยกให้เรานะครับผม ไอ้พวกนี้นะครับหาได้จากเนื้อเรื่องทั่วไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าเราแยกเสร็จปุ๊บมันก็จะมีเห็นไหมหินเสริมพลังอีก17นะครับหินปลุกพลังอีกนะครับ1อันเนาะนะครับแล้วก็ไปที่คิงนะครับผมตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับปุ๊บนะครับผม เห็นไหม เลื่อนมาหาไอ้ตรงนี้ครับหินปลุกพลังนะครับผมตรงนี้มันก็จะมี1ดาว2ดาวจนไปถึง6ดาวเลยนะครับผมแล้วก็ ทำการนะครับกดตรงนี้แล้วก็แลกระดับสูงกว่านะครับตรงนี้ปุ๊บแล้วก็กดแม็กเลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเยอะนะครับผม เสริมไปเรื่อยๆนะครับหลักๆแล้วนะครับช่วงต้นอ่ะเราจะได้ใช้อยู่นะครับไอ้พวกนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเรามีอาวุธที่เป็นระดับC U C R S R อะไรเงี้ยนะครับมันก็จะได้ใช้พวกนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปแบบในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แบบว่าตั้งแต่ต้นเริ่มนะครับผมมาถึงเกือบกลางแล้วนะครับไอหินพวกนี้มันจะไม่ได้ใช้เลยนะครับยกเว้นตัวนี้นะครับ5ดาวแล้วก็เป็น สลักนะครับมันจะใช้ตัวนี้อีก6ดาวเนาะนะครับเดี๋ยวเราไปพูดถึงในอนาคตกันเนาะนะครับถ้าเกิดว่าเราได้ใช้การสลักเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับโอเคนะครับผมนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มาลงลึกนะครับการใช้อุปกรณ์นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผมว่ามันต้องใส่เซตอะไรนะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาเริ่มเล่นเกมนี้เลยนะครับผมมันต้องใส่อุปกรณ์ยังไงนะครับผมแล้วก็มันต้องตีบวกอุปกรณ์ยังไงนะครับทำยังไงให้ผมโหดผมเก่งนะครับ ที่สามารถสู้กับบอสได้นะครับผมมันก็อยู่ที่ตรงนี้ทั้งหมดสำหรับคลิปวันนี้เนาะนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมาอัปเดตเรื่องการตีบวกอุปกรณ์นะครับการใส่อุปกรณ์เนาะนะครับผมก็ทำให้เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ถามกันได้นะครับผมตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับตอบไว้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าผมว่างเนาะนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็อัปเดต Day 1 ของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ